ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับอาจารย์สุพลโล่จิตกุลนะคะ โล่ชิตกุล <laughs> ค่ะ ขออภัยด้วย อ่า วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการนั่งสมาธิเบื้องต้นนะคะสำหรับผู้เริ่มฝึกสมาธิ อ่า ก็อยากจะให้อาจารย์นะคะ ช่วยแนะนำ อ่าสำหรับผู้เริ่มฝึกสมาธิเริ่มต้นเลยนะคะ ว่าเราควรจะปฏิบัติยังไงบ้างนะคะ ค่ะ
คือการทำสมาธิเนี่ย <coughs> คือการรวมกันเข้าเป็นหนึ่งกับความจริง เพราะการทำสมาธิเพื่อที่จะมารู้ความจริงของชีวิตนะและความจริงของชีวิตมีอยู่แล้วภายใน ฉะนั้นการทำสมาธิก็คือการกลับเข้ามาสู่ภายในเพื่อที่จะมารู้ความจริงที่มีอยู่ นะพุทธองค์ต้องการที่พวกเราเนี่ยรู้จักกับความจริงที่มีอยู่แล้วนะไม่ใช่เป็นของที่เกิดขึ้นใหม่ เช่นลมหายใจกับกายที่เคลื่อนไหวเนี่ยเป็นความจริงที่มีอยู่แล้วนะ และการทำสมาธิเหล่านี้เนี่ย ถ้าหากเราเริ่มต้นทำในตอนแรกเนี่ยนะไม่จำเป็นว่าจะต้อง นั่ง ครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงนะฮะเริ่มด้วยห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีค่อยๆเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ วิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยมายืนยันแล้วว่าถ้าหากเราทำสมาธิบ่อยๆในช่วงสั้นๆเนี่ย ก็จะมีผลอันยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำยาวๆนานๆนะฮะเพราะว่าเวลานั่งยาวๆนานๆเนี่ยบางทีมันยิ่งปวดเมื่อยแล้วก็ยิ่งเครียดแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
กลายเป็นทุกข์ไป แต่ถ้าหากว่าเราทำเพียงช่วงสั้นๆเนี่ยเช่น ลมหายใจเบาๆกายเคลื่อนไหวเบาๆเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีค่อยๆปล่อยให้มันขยายตัวขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะ พบว่าการทำสมาธิไม่ได้เป็นของยากแล้วก็เป็นของที่ทำให้เราเนี่ยพบสิ่งที่มีค่าที่มีอยู่ในตัวเราตลอดเวลาซึ่งเราใช้ระบบหายใจในการทำสมาธินะฮะ เดี๋ยวผมจะนำสมาธิให้นะฮะ แบบง่ายๆไม่ยากนะโดยใช้ระบบหายใจเนี่ย
อ่า ค่ะ
ธรรมชาติของระบบหายใจเนี่ยมันมีธรรมชาติฝ่ายสงบระงับแล้วก็ธรรมชาติฝ่ายเย็น ทุกครั้งที่เราจะนอนเนี่ยนะตอนกลางคืนเนี่ย ลมหายใจจะต้องเบาลงเย็นลงร่างกายต้องเคลื่อนไหวเบาขึ้น เย็นขึ้นนะฮะเราถึงจะนอนหลับได้นี่เป็นธรรมชาติที่มีอยู่แล้วฉะนั้นหากเราวางจิตอยู่ที่ธรรมชาติเหล่านี้เนี่ย เราก็จะพบกับความเบาสบายของการฝึกสมาธินะฮะ ตอนนี้ผมจะใช้เทคนิคของการตามรู้นะฮะว่าลมกับกายที่เคลื่อนตัวเบาๆเป็นยังไงนะฮะให้พวกเรา หลับตาเบาๆนะฮะ
อันนี้คือการเบื้องต้นเลยใช่ไหมคะ
ครับ หลับตาเบาๆแล้วก็ตั้งกายตรงขึ้น ไม่ต้องเกร็งไม่ต้องยึดส่วนหนึ่งส่วนใดของกายปล่อยให้อกขยับตัวเบาๆช่องท้องขยับตัวเบาๆหลังส่วนล่างขยับตัวเบาๆชีวิตคือการขยับตัวเบาๆเมื่อเราวางจิตอยู่ที่การขยับตัวเบาๆเราก็จะพบความเบาสบายของชีวิต ลมหายใจ กายที่เคลื่อนไหวคือชีวิต และมันเคลื่อนตัวเบาๆด้วยตัวของมันเอง เราไม่ได้สั่งมัน ชีวิตคือระบบหายใจ เมื่อเราวางจิตอยู่ที่การเคลื่อนตัวเบาๆเหล่านี้ เราก็จะพบความเบาสบายของชีวิต สูดลมหายใจให้สบาย ปล่อยให้ร่างกายเคลื่อนไปกับลมหายใจที่เข้าออก ทำความรู้สึกตัวอยู่อย่างต่อเนื่อง ลมเบา กายเบา กายเบา ลมเบา เพราะระบบหายใจคือลมหายใจที่เข้าออก กายที่เคลื่อนไหว ให้เราวางจิตอยู่ที่ความสัมพันธ์นั้น จิต คือตัวสตินั่นเอง เมื่อเรากำหนดสติเข้ามาที่ลมกับกาย เราก็จะพบธรรมชาติของลมและกาย ลมเบากายเบาเป็นธรรมชาติที่มีคุณค่าอย่างยิ่งของชีวิต ให้เรากำหนดรู้ตรงตามที่เป็นจริง ว่าธรรมชาติเหล่านี้เคลื่อนไหวและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และมันเคลื่อนอย่างเบาๆสบายๆ เมื่อเราวางจิตอยู่ที่การเคลื่อนตัวเบาๆอย่างสบายๆ จิตนั้นก็จะเบาสบาย มันอยู่ที่ลมที่เบากายที่เบา ความรู้สึกที่เข้าไปรับรู้ ความรู้สึกนั้นก็จะเบาสบาย จิตที่เข้าไปรับรู้ จิตนั้นก็จะเบาสบาย นี่คือความสัมพันธ์ของระบบชีวิต เพราะชีวิตคือความสัมพันธ์ที่เป็นหนึ่ง แยกไม่ได้ ลมหายใจกายที่เคลื่อนไหว ความรู้สึก ใจที่เข้าไปรับรู้ นี่คือองค์รวมของระบบชีวิต เมื่อเราวางอยู่กับหลักความจริง ที่ว่าชีวิตนี้เคลื่อนไหวและเปลี่ยนแปลง เราก็จะพบว่าความเคลื่อนไหวและเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ มีความคลายตัวอยู่ในทุกลมหายใจ มีความคลายตัวอยู่ในทุกการเคลื่อนไหว การเกิดดับของความตึงตัว อยู่ที่การเคลื่อนตัวเหล่านี้ ให้เราวางจิตอยู่กับหลักความจริงเหล่านี้ เราก็จะพบว่าความจริงเหล่านี้เป็นธรรมชาติของชีวิตที่มีอยู่จริงและเป็นอยู่จริง ทุกครั้งที่เราหายใจ ทุกครั้งที่ร่างกายขยับตัว ความคลายตัวมีอยู่ การวางจิตอยู่ที่ความคลายตัวนี้จะทำให้เราพบความสงบเย็นลงของชีวิต ลมเบากายเบา ให้เรายินดีทุกครั้งที่เราหายใจ คำว่ายินดีคือคำว่าฉันทะ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา คือองค์ธรรมแห่งความสำเร็จที่พุทธองค์ใช้ในคืนแห่งการตรัสรู้ และพุทธองค์ตรัสว่าหากใครใช้องค์ธรรมเหล่านี้ ก็จะพบความสำเร็จในการฝึกฝนสมาธิภาวนา คือให้เรามีความยินดีทุกครั้งที่เราหายใจ ยินดีทุกครั้งที่ร่างกายขยับตัว เมื่อเรายินดีอยู่อย่างต่อเนื่อง ตรงนี้คือวิริยะ เมื่อเราวางจิตอยู่กับความยินดีเหล่านี้ คือการตั้งจิตที่เรียกว่าจิตตะ เมื่อจิตวางอยู่อย่างต่อเนื่องในความจริง เราก็จะพบความจริงที่เรียกว่าวิมังสา ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา คือองค์ธรรมแห่งความสำเร็จ ในขณะที่เราฝึกสมาธิภาวนาตามรู้ลมตามรู้กาย ให้เรามีฉันทะคือยินดีทุกครั้งที่เราหายใจ ยินดีทุกครั้งที่ร่างกายขยับตัว ไม่ต้องจริงจังจนเกินไป หลับตาเบาๆ ไม่เกร็งไม่ยึดส่วนหนึ่งส่วนใดของกาย ตั้งกายตรงขึ้น อกขยับตัวเบาๆ ช่องท้องขยับตัวเบาๆ หลังส่วนล่างขยับตัวเบาๆ แนวกระดูกสันหลังตั้งขึ้นด้วยความรู้สึกตัว ด้วยการที่เราวางจิตอยู่ที่ความสัมพันธ์เหล่านี้ตรงตามที่เป็นจริง เราก็จะพบความเบาสบายของชีวิต ที่มากับทุกครั้งที่เราหายใจ มากับทุกครั้งที่ร่างกายขยับตัว ให้เราวางจิตอยู่กับความจริงเหล่านี้ อย่าอยู่กับความเคยชิน อย่าอยู่กับอดีต อย่ากังวลอยู่กับอนาคต ให้อยู่กับปัจจุบันขณะที่เป็นจริง ปัจจุบันขณะแห่งลมหายใจ ปัจจุบันขณะแห่งกายที่เคลื่อนไหว ปัจจุบันขณะแห่งความเป็นจริง ชีวิตนี้อิสระได้จากทั้งอดีตและอนาคต หากเราฝึกฝนอบรมตน ด้วยการอยู่กับปัจจุบันขณะ พลังและกำลังของปัจจุบันขณะ ก็จะพัฒนาขึ้น การวางจิตอยู่ที่ลมหายใจและกายที่เคลื่อนไหว หากเราเห็นคุณค่าของระบบหายใจนี้ พลังของชีวิตที่เรียกว่าพละห้าและอินทรีย์ห้าก็จะเกิดขึ้น เมื่อเรามีความเชื่อมั่นต่อระบบหายใจ ตัวนี้คือศรัทธาที่เป็นจริง ไม่ใช่ศรัทธาและความเชื่อที่งมงาย ศรัทธาที่เป็นจริง ลมหายใจคือความเป็นจริงของชีวิต กายที่เคลื่อนไหวคือความเป็นจริงของชีวิต หากเราวางจิตอยู่ที่ความจริงเหล่านี้ ความเชื่อมั่นต่อระบบหายใจ ก็จะพัฒนาขึ้น กำลังและพลังของชีวิตก็จะเพิ่มขึ้น เมื่อเราวางจิตอยู่อย่างต่อเนื่อง มีสติอยู่อย่างต่อเนื่องในความจริงเหล่านี้ สมาธิจิตคือความเป็นหนึ่งย่อมเกิดขึ้น เมื่อเราอยู่ กับความเป็นจริง ความเป็นจริง ก็คือปัญญานั่นเอง เพราะคำว่าปัญญาคือการกำหนดรู้ตรงตามที่เป็นจริง เมื่อลมหายใจและกายที่เคลื่อนไหวคือความเป็นจริงของชีวิต เรากำลังอยู่กับปัญญาที่เป็นจริง ซึ่งเป็นปัญญาด้านใน ที่มีอยู่ในกายที่เคลื่อนไหว มีอยู่ในลมหายใจที่เข้าออก พุทธองค์เรียกว่าพละห้าและอินทรีย์ห้า ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญากำลังเกิดขึ้นอยู่ในการฝึกฝน การฝึก สมาธิเบื้องต้นนี้เราใช้ลมหายใจและกายที่เคลื่อนไหว ซึ่งเป็นความจริงของชีวิต เมื่อเราวางจิตอยู่กับความจริงเหล่านี้ ความจริงเหล่านี้ก็จะเติบใหญ่ คุณค่าของชีวิตก็จะเติบใหญ่ ขอให้เราวางจิต อยู่กับความจริงเหล่านี้อยู่อย่างต่อเนื่อง การฝึกฝน ไม่ว่าจะเป็นเพียงไม่กี่นาที ห้านาที สิบนาที หรือ สิบห้านาที ความรู้ความเชี่ยวชาญชำนาญก็จะค่อยๆเพิ่มมากขึ้น เราไม่ต้องบีบคั้นตัวเอง ขอให้เรายินดีทุกครั้งที่เราหายใจ ยินดีทุกครั้งที่ร่างกายขยับตัว แล้วทำหน้าที่ในการกลับมาที่ลมหายใจและกายที่เคลื่อนไหว อยู่อย่างต่อเนื่อง ค่อยๆเพิ่มระยะเวลาขึ้น ผลของการฝึก หากเรามีฉันทะคือยินดี จะไม่ว่ากี่นาทีก็ตาม การสะสมเวลาของการฝึกฝนเหล่านี้ จะส่งผลสู่การทำสมาธิภาวนา จะทำให้เราเกิดความเชี่ยวชาญและชำนาญมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็จะพบกับความจริงของชีวิต ที่มีอยู่กับเราตลอดเวลา ระบบหายใจนี้จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนี้ หากเราให้คุณค่ากับระบบหายใจ เราจะพบสิ่งที่มีค่าที่สุด ที่อยู่กับเราไปจนกระทั่ง วาระสุดท้ายของชีวิต ทำอย่างไรที่เราจะอยู่อย่างมีความสุข ทุกครั้งที่เราหายใจ ทุกครั้งที่ร่างกายขยับตัว ก็คือการวางจิตอยู่กับฉันทะ คือเห็นคุณค่าของระบบหายใจ เห็นคุณค่าของทุกครั้งที่เราหายใจ เห็นคุณค่าของทุกครั้งที่ร่างกายขยับตัว แล้วคุณค่าด้านในก็จะเติบใหญ่มากยิ่งขึ้น การทำสมาธิภาวนาเราก็จะเห็นคุณค่าของชีวิต มากยิ่งยิ่งขึ้น การฝึกแล้วฝึกอีก จะทำให้เราพบกับความจริงเหล่านี้ จะทำให้พลังของชีวิต เติบใหญ่ อย่างไร้ขอบเขต ขอให้ฝึกด้วยหลักธรรมคือหลักความจริง อย่าฝึกด้วยหลักความเชื่อ ตั้งจิตอยู่กับความจริง ใช้หลักที่พุทธองค์ให้มา คือวางจิต อยู่กับลมหายใจกับกายที่เคลื่อนไหว ซึ่งเป็นความจริงของชีวิต เป็นความจริงที่เรียกได้ง่ายๆที่อยู่กับเราตลอดเวลา แต่เราไม่เคยใส่ใจ ฉะนั้นขอให้เราหันกลับมาสู่ระบบหายใจกับกายที่เคลื่อนไหว แล้วยินดีทุกครั้งที่เราหายใจ ยินดีทุกครั้งที่ร่างกายขยับตัว และปล่อยให้คุณสมบัติเหล่านี้เติบใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้น ด้วยการฝึกฝนอบรมตน เราก็จะรู้จักตัวเองมากยิ่งยิ่งขึ้นผ่านระบบหายใจ ซึ่งได้แก่ชีวิตนั่นเอง ยิ้มน้อยๆด้วยความยินดีทุกครั้งที่เรากลับมาที่ลมหายใจ และกายที่เคลื่อนไหว ฝึกด้วยความยินดี ฝึกด้วยฉันทะ และการฝึกสมาธิภาวนา ก็จะเกิดผลอันยิ่งใหญ่ จากลมหายใจสู่กายที่เคลื่อนไหว ไปสู่ฐานทั้งสี่ของชีวิต ซึ่งได้แก่ร่างกาย ความรู้สึก จิตใจ และหลักความจริงของชีวิต จะทำให้เราเข้าใจชีวิตตรงตามที่เป็นจริง อิสระจากอดีต และอนาคต เกิดพลังของชีวิตที่ปัจจุบันขณะ ให้คุณค่ากับการหายใจ ให้คุณค่ากับกายที่เคลื่อนไหว และคุณค่าของชีวิตก็จะเติบใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้น เป็นฐานของชีวิต ที่จะทำให้เราพบกับสิ่งที่มีค่าที่สุด ที่มีอยู่ในชีวิต ตลอดไป ยิ้มน้อยๆด้วยความยินดีทุกครั้งที่เราหายใจ ทุกครั้งที่ร่างกายขยับตัว ฝึกด้วยความมีฉันทะ คือยินดี ในทุกครั้งที่เราหายใจ ทุกครั้งที่ร่างกายขยับตัว สงบระงับลงด้วยความยินดี ให้ใจนั้นนิ่งอยู่ในกายที่เคลื่อนไหว ให้ใจนั้นนิ่งอยู่ในลมหายใจที่เข้าออก นิ่งพอรู้เป็นอุเบกขาการฝึกฝนนี้มีสติ มีธรรมวิจยะ มีวิริยะ มีปิติ มีปัสสัทธิ มีสมาธิ มีอุเบกขา องค์ธรรมทั้งหมดนี้ เรียกว่าโพชฌงค์ทั้งเจ็ด เป็นสิ่งที่พุทธองค์ตรัสว่า หากเราฝึกอานาปานสติภาวนา ได้สมบูรณ์ สติปัฏฐานทั้งสี่จะบริบูรณ์ เมื่อสติปัฏฐานทั้งสี่บริบูรณ์ โพชฌงค์ทั้งเจ็ดก็จะบริบูรณ์ แล้ววิชชาและวิมุตติ ก็จะบริบูรณ์ มันอยู่ที่การฝึกฝนอบรม หากเรามีความเพียรพยายามในการฝึกฝนไม่ล้มเลิก ทุกคนจะประสบความสำเร็จ จากช่วงระยะเวลาสั้นๆ ค่อยๆเพิ่มขึ้น จากเพียงไม่กี่นาทีค่อยๆเพิ่มขึ้น เป็นห้านาที สิบนาที สิบห้านาที ค่อยๆปล่อยให้ขยายตัวขึ้น แล้วเราก็จะเกิดทักษะ เกิดความเชี่ยวชาญ เกิดความชำนาญ จากไม่รู้ไปสู่รู้ จากความไม่เชี่ยวชาญไปสู่ความเชี่ยวชาญและชำนาญ นี่คือการฝึกฝนอบรมตน และมันอยู่ที่ทุกคนต้องลงมือฝึกฝน เราแนะกันบอกกัน แต่ทุกคนต้องลงมือทำ จนกระทั่งเราเกิดความเชี่ยวชาญและชำนาญ และพบความจริงเหล่านี้ที่มีอยู่ภายในตน ทุกคนจะประสบความสำเร็จ ด้วยการฝึกฝนอบรมตน และแก้ไขกลับเข้ามาภายในตน ด้วยใจที่เปิดกว้าง ด้วยการรับรู้ความจริง ฟังคำแนะนำของพุทธองค์ ใช้ธรรมะของพุทธองค์ ในการปรับระบบชีวิต และเราก็จะพบความสำเร็จตามที่พุทธองค์ได้พบความสำเร็จ ด้วยกันทุกๆคน
ค่ะนี่ก็เป็นการฝึกสมาธิเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวขอให้อาจารย์สรุป แง่คิดอะไรสั้นๆเกี่ยวกับการฝึกสมาธิ ให้ฟัง
การฝึกการฝึกสมาธิเนี่ยคือการกลับคืนมาสู่ปัจจุบันขณะ เดี๋ยวนี้ชีวิตส่วนใหญ่ของพวกเรามันจมอยู่กับอดีตและอนาคต เพราะว่าความเคยชินของระบบชีวิตของพวกเราเนี่ยเราปล่อยจิตออกไปข้างนอกตลอดเวลา การทำสมาธิภาวนาก็คือการดึงจิตกลับเข้ามาที่ ปัจจัยภายใน ปัจจัยภายในเนี่ยเช่นลมหายใจที่เข้าออกกายที่เคลื่อนไหวเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญมาก เพราะมันเป็นปัจจัยชี้ขาดของชีวิต ฉะนั้นเมื่อเราใช้ลมหายใจที่เข้าออกกับกายที่เคลื่อนไหว ตรงนี้เรากำลังฝึกอยู่กับสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิต ซึ่ง ระบบทั้งหลายเนี่ยมันทำงานร่วมกัน ถ้าไม่มีระบบหายใจ ระบบอื่นๆจะล้มเหลว ระบบเลือดลม ระบบ ย่อยอาหาร ระบบ ภายในร่างกายเนี่ยมันสัมพันธ์กัน ฉะนั้นถ้าหากเราใช้ระบบหายใจ ซึ่งเป็นระบบที่พระองค์ใช้ตลอดชีวิตของพระองค์ในการฝึกตรงนี้ มันจะทำให้เราเนี่ยเกิดพลัง ในปัจจุบันขณะ และพลังในปัจจุบันขณะเป็นพลังที่สำคัญมาก จะทำให้เราอิสระได้จากทั้งอดีตและอนาคตนะและเมื่อเราเกิดพลังที่ปัจจุบันขณะแล้ว เราสามารถมองกลับไปสู่อดีตและอดีตจะไม่ทำลายเราอีกต่อไป เราสามารถวางแผนไปสู่อนาคต แล้วอนาคตจะไม่ทำให้เรากังวลอีกต่อไป เพราะเราเกิดพลังของปัจจุบันขณะ แต่มันเกิดขึ้นได้จากการทำสมาธิภาวนา
พูดพูดง่ายๆเลยก็คือ อ่าเรา อยู่กับความจริงในปัจจุบัน
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะ
และความจริงนั้นคือลมหายใจกับกายที่เคลื่อนไหว
ค่ะ
เชื่อมต่อไปสู่ความจริงทั้งระบบของชีวิต
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์สุพลมากๆเลยนะคะที่มา แนะนำการนั่งสมาธิเบื้องต้น ทำให้เราได้รู้อะไรเกี่ยวกับการนั่งสมาธิ อีกหลายๆอย่างที่ คนที่ยังไม่เคยนั่งหรือว่าคนที่กำลังเริ่มต้นที่จะนั่งนะคะ ได้รู้เรียนรู้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับ ทุกคนทำได้นะครับ แต่ อย่า ล้มเลิก ฝึกแล้วฝึกอีก มีความเพียร ทุกคนประสบความสำเร็จได้หมดครับ
ค่ะ